สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ว่าถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณสามารถดูได้จากราศี คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน เป็นการอ่านดาวจรหรือว่าภาพรวมทั่วไปค่ะ ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล และก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวของเดือนพฤศจิกายน จากคลิปก่อนหน้านี้เรามีการช่วยตรวจเช็คลัคนากัน ถ้าเราไม่ได้ตอบคำถามหรือว่าข้อมูลของใคร นั่นหมายความว่าข้อมูลที่คุณส่งเข้ามาไม่ครบถ้วนนะคะ คงต้องขอไว้เป็นโอกาสหน้า สำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ค่อนข้างที่จะมีดาวขยับย้ายหลายดวงค่ะ เราจะแบ่งเป็นสองช่วงการพยากรณ์ ช่วงแรกเราจะดูจากการเปลี่ยนแปลงของดาวพุธ ดาวศุกร์ และก็พระเกตุเป็นหลัก เพราะว่ามีการขยับย้ายเปลี่ยนราศีตั้งแต่ช่วงต้นเดือน ช่วงที่สองนะคะ มีดาวสองดวงที่ขยับย้าย ดาวอังคารแล้วก็ดาวอาทิตย์ โดยเฉพาะดาวอังคารย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเกษตร ในช่วงแรกนี้นะคะ จะมีดาวสลับแลกบ้านแลกเรือนกันถึงสามดวง ย่อมที่จะต้องมีอานิสงส์ที่ดีบางอย่าง แต่ก็มีข้อควรระวังค่ะ ตรงที่มีภพเรือนที่เสียเข้ามาร่วมด้วย นั่นก็คือดาวศุกร์ ดาวอังคาร แล้วก็ดาวพุธ สลับแลกบ้านกัน เริ่มดูทิศทางของดาวประจำตัวของคุณกันก่อนเลยนะคะ ดาวศุกร์ ในตำแหน่งนี้กลับมาเดินหน้าเป็นปกติแล้วค่ะ และที่สำคัญตอนนี้ในบ้านของคุณเองนะคะ ก็มีทั้งมฤตยูและก็พระเกตุเข้ามากลุ่มลัคนา ส่งกำลังถึงกันหมดเลยค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์นี่นะคะ หลากหลาย เพราะว่าดาวพระเกตุเขาก็จะเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกนึกคิด จะคิดสร้างสรรค์หรือว่าคิดฟุ้งซ่านก็เป็นไปได้หมดค่ะ เป็นช่วงที่จะเอาแน่เอานอนกับอารมณ์ไม่ค่อยได้ด้วยส่วนหนึ่ง รวมไปถึงถ้าคุณจะมีความเชื่อสิ่งใดในช่วงเวลานี้จะเปลี่ยนแปลงคุณได้ยาก หรือไม่นะคะก็จะมีความคิดแปลกๆแผลงๆค่ะ อยากทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันนอกกรอบหรือว่าไกลตัว มีความคิดที่อยากจะทำในสิ่งที่มีความท้าทายใหม่ๆก็ได้ คุณมีโอกาสได้ไปพบเจอหรือว่ารู้จักกับคนใหม่ๆค่ะ ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำหรือว่าได้ไปในสถานที่ที่ไม่เคยไป และอีกความหมายหนึ่งของดาวพระเกตุนะคะ เขาก็จะเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็น อาจจะมีโอกาสได้ไปสถานที่เก่าโบราณค่ะ ไปไหว้พระไปบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ หรือไม่ก็มีโอกาสที่จะไปเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาบางอย่าง และสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีโอกาสที่จะได้ปฏิบัติ สวดมนต์ภาวนาหรือว่านั่งสมาธินะคะ ช่วงนี้คุณจะมีใจที่อยากจะทำมากขึ้น แต่ว่าจะได้ทำต่อเนื่องหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ เกณฑ์ของการที่จะมีโอกาสมีโชคลาภจากการไปติดต่อพบปะผู้คน โดยเฉพาะเป็นคนรู้จักใหม่ๆนะคะ ยิ่งใครที่ทำอยู่ในสายงานอาชีพของการให้บริการ คุณมีโอกาสที่จะได้รู้จักคนเยอะค่ะ บางทีไอเดียของคุณนะคะก็จะมาจากลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการก็ได้ เขาอาจจะชี้ช่องทาง หรือไม่ไอเดียก็จะมาจากการติการชมของลูกค้าก็เป็นไปได้เช่นกัน โดยเฉพาะนะคะคนที่กำลังมีเป้าหมายบางอย่างในใจอยู่แล้ว เช่นว่ากำลังคิดที่จะมีอาชีพพิเศษ อาชีพเสริม คุณค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดได้ดีค่ะ รวมไปถึงเกณฑ์ของการที่คุณจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆค่ะ เช่นว่าได้เพื่อนใหม่ มีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานยากๆ หรืออาจต้องได้ไปทำในสิ่งที่คุณไม่ถนัด หรือไม่บริษัทก็จะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนระบบรูปแบบการทำงานค่ะ มีเรื่องที่คุณจะต้องปรับตัว หรือตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่กำลังศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ คนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระก็เช่นกัน คุณย่อมที่จะต้องมีแผนงานบางอย่างที่อยู่ในใจค่ะ อาจจะเป็นช่วงของการศึกษาหรือว่าเตรียมการ สำหรับอิทธิพลของดาวมฤตยูนะคะ จะให้ผลในลักษณะที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน ไม่ได้อยู่ในแผนค่ะ เกิดขึ้นได้แบบไม่ทันตั้งตัว อาจจะมีเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานอยู่บ่อยครั้ง หรือไม่ก็จะมีงานด่วนงานเร่งเข้ามาเป็นระยะ บางคนนะคะก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแบบไม่ทันตั้งตัว หรือมีเหตุจะต้องเดินทางแบบกระทันหันก็เป็นไปได้หมด บางคนต้องห่างหรือว่าจากบ้านไปทำงานที่ไกลๆช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆ สำหรับมฤตยูนะคะจะเน้นไปในเรื่องของการงานเป็นหลัก ดาวศุกร์ย้ายหลบอิทธิพลของดาวเสาร์คู่ศัตรูไปแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการชั่วคราว แค่ว่าให้คุณได้พักหายใจหายคอหน่อยค่ะ ในเรื่องของสภาพแวดล้อมบางอย่างที่ไม่ส่งเสริม เหมือนว่าจะมีตัวกระตุ้นที่เป็นจุดสนใจใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ว่าดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ก็ยังเล็งไปที่พระราหูแทน สำหรับของพวกคุณนะคะ เราจะตีความไปในด้านที่ดีค่ะ เพราะว่าพระราหูก็ยังไงก็ถือว่ายังอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริม จะมีลาภผลจากการติดต่อประสานงาน โดยเฉพาะกับเพศตรงข้าม แต่ว่าความหมายนี้นะคะ การตีความต้องหลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนไปก่อนนะคะ ถ้าช่วงที่ฟังพยากรณ์อยู่นี้ เพศตรงข้ามอาจจะยังไม่ได้เป็นมิตรเท่าที่ควรค่ะ หลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน จะมีความสะดวกราบรื่นมากกว่านะคะ การไปขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือคุณจะได้รับการตอบสนองที่ดีกว่าปัจจุบันที่เป็นอยู่ หรือว่าถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหากัน ก็จะเหมือนได้เป็นช่วงของการพักรบชั่วคราว บางคนมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ถูกใจจากการไปติดต่อประสานงานก็เป็นไปได้ จะเป็นช่วงที่บังเอิญคุณจะไปเจอกับคนที่เขามีมารยาทดีค่ะ มีมนุษยสัมพันธ์ การขอความช่วยเหลือมันก็จะง่ายหน่อย แต่ลาภผลใดๆที่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยค่ะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนลาภะเองนะคะดาวพฤหัสเขายังคงเดินผิดปกติจำศีลอยู่จนถึงสิ้นปี ฉะนั้นลาภผลใดๆที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ยังคงทำได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ปลายปีนี้นะคะยังคงอยู่ในสภาวะของการประคับประคองแล้วก็เป็นการเตรียมการซะส่วนใหญ่ ดาวพฤหัสนะคะเพียงดวงเดียวเท่านั้นค่ะเมื่อกลับมาเดินหน้าเป็นปกติแล้วหลายๆอย่างจะเปิดให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น และสำหรับดาวเสาร์นะคะดาวที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ความเจริญก้าวหน้า จะกลับมาเดินหน้าเป็นปกติอีกครั้งหลังวันที่เจ็ดพฤศจิกายน ปัญหาที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือว่ามีความไม่เข้าใจกันนะคะมีความขัดแย้งก็จะค่อยๆเบาลงค่ะอะไรที่มันควรจะเป็นเดี๋ยวมันจะค่อยๆกลับเข้าที่เข้าทาง ไปต่อกันที่ดาวพุธค่ะย้ายราศีวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะดาวพุธย้ายเข้าภพปัตตนิเล็งมฤตยูและก็พระเกตที่กำลังกุมลัคนาตีโกนธาตุน้ำถึงพระราหูคู่ศัตรูค่ะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะแล้วก็ปุตตะ ตรงนี้นะคะจะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณโดยตรง ส่วนที่เป็นลาภผลหรือว่าสิ่งที่หาได้ก็ยังคงมีเข้ามาปกติไม่ขาดค่ะแค่ว่าจะมีเหตุให้คุณต้องจ่ายออกไปโดยเฉพาะช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้นะคะไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมค่าใช้จ่ายของคุณจะยังคงเยอะอยู่ค่ะเพราะว่าดาวยังคงอยู่ในภพอริ โดยเฉพาะจะหมดไปกับคนที่อายุน้อยกว่าคนที่อยู่ในความดูแลของคุณกับลูกกับหลานหรือว่าสัตว์เลี้ยง และตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนเองนะคะบางคนก็ยังคงไม่ควรประมาทค่ะเพราะว่าการเงินยังคงได้รับอิทธิพลจากพระราหูคู่ศัตรูช่วงนี้อาจจะต้องเข้าสังคมนะคะมีงานที่จะต้องใส่ซองทำบุญหรือว่าออกงานเลี้ยงงานสังสรรค์ก็เป็นไปได้เป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับภาษีสังคมก็พอสมควรค่ะ มีโอกาสที่จะหมดไปกับสิ่งของฟุ่มเฟือยต่างๆนอกเหนือจากที่ต้องจ่ายประจำ ฉะนั้นวางแผนเรื่องของการเงินไปกันก่อนระยะหนึ่งนะคะแต่ว่าในด้านที่ดีสังคมเพื่อนฝูงของคุณ connection จะกว้างขวางมากขึ้น และอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าหลังวันที่สิบห้าพฤศจิกายนจะมีลาภผลจากเพศตรงข้าม บางคนนะคะคุณได้รับการดูแลเรื่องเงินเรื่องทองจากคู่ของคุณมากเป็นพิเศษก็ได้ในช่วงนั้น ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งค่ะ ดีส่วนดีเสียส่วนเสียนะคะสำหรับพระราหูเวลาที่เขามาเจอกับดาวคู่ศัตรูอย่างไรก็ต้องมีเหตุให้คุณจะต้องถูกลดทอนในด้านที่ดีลงไปบ้างค่ะ แค่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหน บางก็เข้ามาในรูปของค่าใช้จ่าย หรือไม่ก็เป็นสิ่งที่คุณควรจะได้ แต่ก็อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควร แต่ว่าดูแล้วนะคะ ในด้านที่ดีส่วนใหญ่ก็ให้ผลไปในทิศทางเดียวกันกับดาวศุกร์ค่ะ เขาส่งผลถึงกัน แล้วก็จัดว่าอยู่ในตำแหน่งที่ถูกธาตุนะคะ มีทั้งน้ำและดินส่งเสริม และว่ามีดาวมากระทบอยู่บ้างค่ะในทางลบ มีโอกาสที่จะได้คู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆ ถ้าในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะเจอร้านค้าหรือว่าโรงงานที่ผลิตสินค้าหรือให้บริการไม่ถูกใจ ช่วงนี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งที่ดีกว่า แค่ว่าอาจจะยังต้องระวังเรื่องของการทำเอกสารข้อตกลงค่ะ ที่ไม่ควรประมาท คุยกันไว้อย่างนึง แต่เวลาเอกสารมาก็อาจจะผิดเพี้ยนไป ไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงกัน คุณก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะ ในตำแหน่งนี้ยังส่งผลถึงเกณฑ์ของการเดินทาง สำหรับบางคนจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ค่ะ มีเรื่องของการเดินทางเข้ามาบ่อยมากขึ้น จากที่นัดหมายไว้ก่อนหน้านี้ที่มีความสะดุดติดขัด ช่วงนี้ก็จะมีความคืบหน้ามากขึ้นค่ะ หรือไม่ก็จะมีโอกาสเดินทางไปมาหาสู่กันกับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงบางคน อาจจะมีบางสิ่งที่กำลังมีแผน หรือไม่ที่จะต้องแก้ปัญหาร่วมกัน และลาภผลนะคะที่ดูแล้วจะส่งเสริมให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภมากกว่าสิ่งใดๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลาภผลจากแดนไกลค่ะ ถ้าเรื่องงานของคุณนะคะมีความเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน นักท่องเที่ยว หรือไม่ก็เป็นสายงานออนไลน์ งานที่ไม่ออกหน้าทุกรูปแบบค่ะ ค่อนข้างที่จะส่งผลดี ยกเว้นนะคะการลงทุนที่เกี่ยวกับเรื่องของสกุลเงินอัตราการแลกเปลี่ยน พวกหุ้นหรือว่าการนำเข้าส่งออก อาจจะมีความผันผวนนะคะ ช่วงปลายปี การย้ายของดาวทั้งสามดวงนี้นะคะ เขาเชื่อมโยงส่งกำลังถึงกัน ตัวดาวพระเกตเองเข้าไปอยู่ในบ้านของดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็อยู่ในบ้านของดาวพุธส่งกำลังถึงกันหมดเลยค่ะ และสำหรับดาวที่ไม่มีการขยับย้ายในช่วงแรกนี้นะคะ แต่ก็ยังคงส่งผลในทางลบกับทุกลัคนาราศี นั่นก็คือดาวอาทิตย์กับดาวอังคารค่ะ คู่ศัตรูที่กุมร่วมกันมาตั้งแต่เดือนกันยายน ก็ยังคงให้ผลยาวไปตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนะคะ สำหรับผู้ฟังใหม่ อิทธิพลของดาวคู่นี้เขาจะเด่นในเรื่องของการกระทบกระทั่งความรุนแรงค่ะ โดยเฉพาะสำหรับพวกคุณนะคะ เรื่องที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดิน หรือความขัดแย้งความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันกับคนในครอบครัว ถ้าคุณมีเรื่องของการซ่อมแซม ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้าน ระวังได้ช่างทำงานไม่ถูกใจหรือว่าทำให้งบบานปลาย ถ้าเป็นสังคมในที่ทำงาน ก็ยังคงหลีกเลี่ยงได้ยากค่ะ กับศัตรูลับหรือผู้ที่ไม่หวังดี การถูกพูดถึงลับหลัง หรือว่าถูกติติงในเรื่องที่ไม่มีเหตุมีผล แต่ว่าข้อดีสำหรับดาวคู่นี้ก็มีนะคะ เพราะเขาได้มาตรฐานเป็นอุดมเกณฑ์ทั้งคู่ จะให้อานิสงส์ในด้านที่ดีในเรื่องที่เกี่ยวกับการต่อสู้การแข่งขันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบ นักกีฬา หรือว่าการต่อสู้การประมูลงาน คุณลองตั้งใจอย่างจริงจังดูนะคะ แต่อันที่จริงมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนด้วย ความหมายของคำว่าตั้งใจของเรา นั่นหมายความว่าความพยายามแล้วก็ต้องรู้จริงค่ะ เราไม่อยากให้คุณฟังคลิปแล้วพอบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จ มันเลยกลายเป็นว่าทำให้คุณประมาท ตรงนี้เราขยายความเพิ่มแล้วนะคะ ว่าคุณจะต้องรู้จริงในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ด้วย ดาวสองดวงนี้จะไม่มีอะไรได้มาแบบง่ายๆหรอกค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความพยายามมันจะเป็นเรื่องเสียหายไปซะหมด ปกติแล้วนะคะในภพอริ เราจะตีความออกมาให้ดีได้ยากค่ะ แต่สำหรับดาวคู่นี้ในตำแหน่งนี้ เขาได้มาตรฐานที่ดีต่างจากดาวดวงอื่น ฉะนั้นมันย่อมที่จะต้องมีเรื่องที่ดีแฝงอยู่บางอย่าง หรือถ้าใครนะคะมีเรื่องของการฟ้องร้องมีคดีความ ช่วงนี้อาจจะต้องรีบเร่งในเรื่องของการเตรียมเอกสารหลักฐาน หรือไม่ก็ต้องติดตามความคืบหน้าให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าดูจากรูปดาวแล้วนะคะ ยังคงให้อานิสงส์ที่ดีบางอย่าง ควบคู่กันไปยาวๆตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนค่ะ อะไรที่มันมีความยืดเยื้อเราอาจจะต้องเร่งรีบในช่วงที่เราได้เปรียบนะคะ เพราะมันไม่ได้หมายความว่ามันจะราบรื่นตลอดไป ดาวต่อไปที่จะขยับย้ายนะคะ ดาวอังคารวันที่สิบห้า และดาวคู่ศัตรูก็ตามมาติดๆเลยค่ะ วันที่สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ สำหรับดาวอังคารในตำแหน่งนี้ได้มาตรฐานเป็นเกษตรเช่นกัน แต่จะเน้นความเกี่ยวข้องไปที่ภพปัตตนิเป็นหลัก ความหมายของการตีความนี้นะคะ คือหลังวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวจะทยอยย้ายเข้าภพปัตตนิ และก็กลุ่มร่วมกันทั้งหมด สาม ดวง ภพเรือนนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนที่แวดล้อมตัวคุณทุกสถานะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมงาน หัวหน้าเจ้านาย คู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วน ลูกค้า คนรักคู่ครอง บุตรหลานลูกน้อง สะใภ้ลูกเขยพ่อตาแม่ยาย คุณย่อมที่จะต้องมีอิทธิพลหรือว่าได้รับผลกระทบบางอย่างจากสถานะต่างๆเหล่านี้ แต่ที่แน่ๆนะคะ บทบาทของสังคมคนรอบข้าง มันคงไม่ได้เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเพราะแค่ดาวย้ายหรอกค่ะ แต่ว่าจุดเปลี่ยนของมันนะคะอยู่ที่บทบาทในทางลบจะมีผลกับคุณน้อยลง เรื่องของอริศัตรูหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดี จะเป็นช่วงเหมือนกับว่าพักลบชั่วคราวค่ะ บางส่วนที่รู้สึกไม่ดีต่อกันก็อาจจะเข้าใจกันมากขึ้น เราให้เปอร์เซ็นต์ของความขัดแย้งลดลงบ้างเล็กน้อย เหตุผลก็เพราะว่ายังมีอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูอยู่ ปัญหาตรงส่วนนี้มันจึงไม่ได้หมดไปนะคะ มันแค่ลดลง ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นที่ตัวคุณเองด้วยค่ะ คุณย่อมที่จะต้องรู้เท่าทัน รู้วิธีการรับมือ เราเปลี่ยนใครไม่ได้ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนที่ตัวเราแทนนะคะ ตราบใดที่เรายังคงต้องมีหน้าที่อยู่ตรงนั้น โดยเฉพาะสังคมในที่ทำงานค่ะ อย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะให้ทำต่อเนื่องไปก่อน นั่นก็คือพยายามอย่ามีจุดอ่อนหรือว่าข้อบกพร่องโดยที่ไม่จำเป็น อย่าเป็นจุดสนใจค่ะ ทำหน้าที่ของเราไปแบบเงียบๆ แล้วก็ต้องมีประสิทธิภาพด้วย ในด้านของอานิสงส์ที่ดีนะคะ ความมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามค่ะ ช่วงนี้คุณจะมีความเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ ทั้งคนรู้จักเก่าและก็คนรู้จักใหม่ๆ การขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือจะมีความสะดวกราบรื่นกว่าช่วงที่ผ่านมา มีคนที่คุณยังสามารถพึ่งพาได้ อิทธิพลของดาวคู่ศัตรูก็ต้องปล่อยให้เขาทำหน้าที่ไปนะคะ เพราะว่าอีกหนึ่งภพเรือนของดาวอังคารเองก็มาจากภพวินาศ ฉะนั้นคุณจะยังคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ที่จะมีใครทำอะไรบางอย่างลับหลังคุณ เราก็ต้องไประวังตรงส่วนนั้นด้วย หรือไม่ตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่กำลังมีความลับ กำลังซุ่มทำอะไรแบบลับๆไม่เปิดเผย แต่ว่าตรงส่วนนี้เราจะเน้นอานิสงส์ในด้านที่ดาวเป็นเกษตรค่ะ ในด้านที่คุณจะยังคงมีที่เกื้อหนุนที่พึ่งพา อย่างน้อยที่สุดนะคะ การได้รับฟังปัญหาปรึกษาได้ก็ยังมี โดยภาพรวมแล้วนะคะ สถานะที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงเวลานี้ จะมีทั้งที่ส่งเสริมและก็บั่นทอนค่ะ มันสามารถเกิดขึ้นตีคู่ไปได้พร้อมๆกัน เช่นว่าพอการงานจะพอเข้าที่เข้าทาง แต่ก็ต้องเหนื่อยใจกับเรื่องในบ้านเหลือเกิน หรือไม่นะคะ พบเจอคนที่ถูกใจ แต่ก็ต้องมีอุปสรรคปัญหาเยอะจัง ในเรื่องของการทำธุรกิจเจ้าของกิจการเองก็เช่นกันค่ะ เหมือนคุณจะเจอแหล่งผลิตที่ถูกใจ แต่ก็ต้องมีอุปสรรคในเรื่องของระยะทางหรือไม่ต้นทุนหรือก็ความล่าช้าเข้ามาแทน มันจะไม่สามารถดีได้สมบูรณ์ตามที่คุณอยากให้เป็นค่ะ จะต้องมีเรื่องยากบางอย่างแทรกเข้ามา หรือว่าถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะคะ ผู้ช่วยเหลือคนที่สนับสนุนคุณ เขาก็จะช่วยเหลือได้อยู่เบื้องหลังค่ะ ออกหน้ามากไม่ได้ หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ ที่ดาวเป็นเกษตรอยู่ในภพปัตตนิ ฉะนั้นเรื่องที่ว่ามานี้ค่ะ มันจะมีความเด่นชัดมากเป็นพิเศษ ช่วงนี้นะคะ เหมาะที่คุณจะใช้อานิสงส์ในด้านที่ดีให้เป็นประโยชน์ ในการติดต่อพบปะผู้คนค่ะ มีธุระติดขัดอะไรที่ต้องไปสะสางรีบไปติดต่อนะคะ จัดการให้ได้มากที่สุดในช่วงเวลานี้ และโดยเฉพาะในภพเรือนนี้นะคะ ที่จริงแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้รับการหยิบยื่นหรือเอื้อประโยชน์อะไรบางอย่างด้วย จากที่เข้าใจผิดก็จะเข้าใจถูก ฉะนั้นเรื่องที่ดีและเสียสามารถสลับเกิดขึ้นได้พร้อมกัน และตัวแปรที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะทราบนะคะ ก็เกี่ยวกับทักษาจร มีเหตุผลเดียวค่ะ ที่บางคนจะไม่ได้รับอานิสงส์ที่ดีจากความเป็นเกษตรของดาว นั่นคือถ้าทักษาจรของดาวอังคารช่วงเวลานี้คุณเป็นกาลกินี คุณความดีที่ควรจะได้ก็อาจจะถูกลดทอนลงไป และจากภาพที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ คุณจะได้ฟังอย่างละเอียดในเกร็ดความรู้ อี พี สอง เกี่ยวกับเรื่องของภพเรือนค่ะ เอามาให้ชมกันก่อนเป็นการเรียกน้ำย่อยนะคะ เพราะมันเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับลัคนาราศีพฤษภอยู่พอดีในช่วงนี้ คุณจะเห็นว่าในแต่ละตำแหน่งจะมีเดือนกำกับอยู่ คุณสังเกตตัวหนังสือสีเขียวนะคะ สามภพเรือนที่เสียค่ะ อริตรงกับเดือนตุลาคม ภพมรณะตรงกับเดือนธันวาคม และภพวินาศตรงกับเดือนเมษายน สามเดือนนี้ค่ะ ถือว่าเป็นสามเดือนของการตั้งรับอุปสรรคการเปลี่ยนแปลง ภพอริของคุณนะคะ จะเน้นเป็นในเรื่องของการที่จะต้องฝ่าฟัน การต่อสู้ การแข่งขัน ก็จะเป็นเดือนตุลาคมที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ค่ะ พวกคุณจะมีจุดเปลี่ยนแปลงหักเหอีกครั้งนะคะ ตอนที่ดาวไปอยู่ในภพมรณะเดือนธันวาคม สิ่งที่มันยังคงค้างค้างยังไม่ได้ข้อสรุป เดี๋ยวมันจะเห็นภาพชัดเจนค่ะในช่วงเวลานั้น คุณน่าจะต้องมีการจบหรือว่าการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกันแน่เลยค่ะต้นปีหน้า เดี๋ยวไว้ฟังกันอย่างละเอียดนะคะในเกร็ดความรู้ อี พี ที่สอง สำหรับผู้ฟังใหม่ที่ยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง เกร็ดความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของทักษะ เดี๋ยวเราจะหาโอกาสเอามาลงให้ฟังกันค่ะ และสำหรับดาวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือดาวอาทิตย์ ตรงนี้มีจุดที่น่าเป็นห่วงค่ะ เหตุผลก็เพราะว่าดาวอยู่ในบ้านของดาวอังคารคู่ศัตรู เล็งไปที่มฤตยูและก็พระเกศ อาจจะมีผลในทางลบจากพระราหูได้ด้วยส่วนหนึ่ง แต่ก่อนที่จะไปถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน คุณยังคงต้องรับมือนะคะกับเรื่องที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ บ้าน รถ ที่ดิน หรือความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวมากเป็นพิเศษค่ะ ยังคงต้องประคับประคองกันไปก่อนนะคะ ช่วงที่การพยากรณ์อยู่นี้หนักหน่วงอยู่ค่ะ แต่ว่าหลังจากวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ดาวย้ายออกจากภพที่เสีย อย่างน้อยก็น่าจะเบาลงได้บ้าง แต่ยังคงเหลืออิทธิพลของดาวคู่ศัตรูอยู่ สำหรับเรื่องในบ้านนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าไม่มีบ้านไหนไม่มีปัญหา หนักเบาต่างกันไป เราจะไม่ขยายความเพิ่มนะคะ เพราะว่าเราอยากให้คุณไปมุ่งเน้นกับเรื่องของอาชีพการงานมากกว่า ไปสนใจกับเป้าหมายในชีวิตของตัวเองดีกว่าค่ะ อะไรที่มันต้องประคับประคองก็ต้องประคับประคองกันไป แค่ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ ความหงุดหงิดใจร้อนของตัวคุณเองไว้หน่อยค่ะ เพราะว่ามีทั้งมฤตยูแล้วก็พระเกศเข้าไปกระตุ้นอยู่ในภพเรือน มันสามารถที่จะเป็นไปได้ทั้งส่งเสริมแล้วก็บั่นทอนคุณ แล้วแต่การตั้งรับของดาวในพื้นดวงกำเนิดด้วย โดยรวมแล้วนะคะ ในเดือนนี้จะมีทั้งเรื่องที่ดีและเสีย สามารถสลับเกิดขึ้นได้พร้อมกัน จบแล้วนะคะ สำหรับการตีความในคลิปของเดือนพฤศจิกายน และสุดท้ายนี้เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ กับทุกบททดสอบต่างๆ ที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ตอนนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ